เดี๋ยวพาไปจิบกาแฟคือมันเป็นคาเฟ่ที่อยู่กลางหุบเขาคุณทัศนัย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนอารมณ์จากข่าวเมื่อกี้ก่อน
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวดูนะดิฉันจะพาไปดูถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ย
อา เออ
มันจะสวยมากๆนะเพราะว่ามันจะได้สัมผัสแบบไอหมอกรวมถึงบรรยากาศเป็นแคมปิ้งด้วยแต่ทีเนี้ยค่ะพอฝนตกลงมาคุณผู้ชมสภาพคาเฟ่มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นมาสามวันก่อนค่ะตอนนั้นเนี่ยเขาไปเที่ยวคาเฟ่ริมน้ำที่อยู่กลางหุบเขาอยู่ที่แม่ริมที่เชียงใหม่
อืม
แล้วปกตินะคุณทัศนัยคาเฟ่นี้เนี่ยสไตล์แบบแคมปิ้งเลยอะนักท่องเที่ยวได้ไปนั่งชิลริมน้ำตกจิบกาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านกลางหุบเขาแบบนี้
ครับ ไปเอาเท้าจุ่มน้ำเลยไหม?
ถูกต้องแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าไปพลาดเนี่ยไปวันที่ฝนตกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะโอ้ยต้องหนีตายค่ะดูสิน้ำมันมาเนี่ยแล้วสีมันเป็นสีแบบสีส้มอมแดงแบบนี้นะคะน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมแล้วของที่ไปตั้งแคมปิ้งเนี่ยมันก็ไปหมดค่ะดินโคลนถล่มน้ำก็ไหลจากบนน้ำตกเนี่ยลงสู่ข้างล่าง
อา
ลมก็เอ่อลมพัดแรงเมื่อกี้เห็นร่มใช่ไหมโอ้ร่มก็ปลิวหมดค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ระทึกมากๆดังนั้นเวลาที่จะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติโดยเฉพาะน้ำตกหรือว่าทะเลช่วงนี้
ครับ
ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศให้ดีก่อนนะคะ
ใช่ครับ